เอาละครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ปุ่มที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ว่าเราใช้ปุ่มอะไรบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือเกียร์นะครับ เกียร์เข้าโดยวิธีการกดปุ่ม unlock แล้ว
Please shift the gear into P position.
ดันเข้าหาตัวก็จะกลายเป็นเดินหน้านะครับ ดันหน้าค้างเป็น N นะครับ แต่จะไป R ไม่ได้นะครับ จะต้องกด unlock แล้วไป R นะครับ ถึงจะถอยหลังได้นะครับ ถ้าเราอยากเข้าเกียร์ว่างที่ R ก็ดันลงมาแบบนี้นะครับ โอเคนะ จะไป D อ่า ไปได้เลยนะ อย่างนี้นะครับ <coughs> อ่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับ ปุ่มตรงแผงเกียร์นะครับ ที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ จะได้ใช้งานอย่างคล่องแคล่วนะ ก็คือเกียร์ เกียร์นะครับ เกียร์ก็กดปลดล็อกน่าจะทราบแล้วนะ เกียร์นี้ทั่วไป กดปลดล็อกก็ดึง เดินหน้า ดันแบบไม่กดปลดล็อกเป็น N ดันไปข้างหน้าแบบปลดล็อกด้วย กดปลดล็อกตรงนี้นะ เป็น R นะครับ โอเค ทีนี้มีปุ่ม parking สองปุ่มต่างกันยังไงนะครับ อันนี้จอดแบบ จอดแบบถาวร จอดแบบถาวรคือ จอดรถไว้ถึงบ้านแล้วจอดรถกด parking ตัวนี้นะฮะมันจะไม่สามารถที่จะกดเดินหน้าหรือทำอะไรได้ก็คือจอดถาวรนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราติดไฟแดงอยู่แล้วเราดึงเบรกมือ สมมุติอยู่ดีนะ ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือทีเนี้ย ถ้าเราถ้าเราปล่อยเบรก ปล่อยแป้นเบรกนะครับ มันก็จะดึงเบรกมือไว้ให้เราอยู่นะ แต่ถ้าเราเหยียบเบรก เอ้ย แต่ถ้าเราเหยียบคันเร่ง ดีก็จะหลุดนะ อ่ะเดี๋ยวผมเหยียบให้ดู อ่า เห็นไหม เบรกมือจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะ แตกต่างกันนะ อ่า เดี๋ยวผมเบรกก่อน อ่า เสียงมันจะได้ดับ โอเค อันนี้เอาไว้จอดถาวร อันนี้เอาไว้จอดแบบชั่วคราว เบรกมือแบบชั่วคราว <coughs> ที่ลักษณะคล้ายกันก็มี auto brake hold auto brake hold เนี่ยก็คือทำงานเป็นเบรกมือให้ให้เราอัตโนมัติ ไม่ว่าเราจอดติดไฟแดงหรือว่าเอ่อจอดรออะไรอยู่อะไรเงี้ย มันจะเข้าเบรกมือให้ให้เราอัตโนมัติ เมื่อเราปล่อยเบรกแล้วไปเหยียบคันเร่ง มันจะเข้า มันจะปลดให้เราอัตโนมัติ คล้ายกับตัวนี้แต่ทำงานอัตโนมัติ ตัวนี้มันก็กึ่งกึ่งอัตโนมัติอะไรนะของอันโต้นะ ใช่ไหมอ่าทวนนะ อาจจะอาจอาจจะตามไม่ทันนะ เดี๋ยวผมทวนให้ เข้าเกียร์เนี่ยปกติทั่วไป แต่เบรกมือเนี่ย เบรกมือเนี่ยมีมีคำสั่งสามอัน อันนี้แยกไปเลย อันนี้คือเบรกถาวร เบรกถาวรในวันในตอนที่เราจอดรถ ถึงที่ทำงานแล้วจอดรถ ถึงบ้านแล้วจอดรถ ทิ้งยาวเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะกดเดินหน้าได้อีกนะครับ <coughs> แต่ถ้าเราขับขับไปแล้วจอดติดไฟแดง เราดึงเบรกมือตัวนี้คำสั่งเดินหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราอยู่ที่เกียร์เดินหน้านะสมมุติว่าเราเราเราขับขับมาเจอไฟแดงเราดึงเบรกมือ รถ ดึงเบรกมือให้เราแล้ว แต่ถ้าเราจะพอเวลาเราจะเดินหน้าเนี่ย เราเหยียบคันเร่งไปเลยเนี่ย รถมันจะเดินหน้าให้เราอัตโนมัติเลยนะ โอเค คล้ายๆ auto brake hold auto brake hold เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกดทุกแยกไง ใช่ไหมกด auto brake hold มันไปเลย มันไปได้เลย มันทำงานอัตโนมัติ ถึงไฟแดงก็ถึงไฟแดงมีห้าไฟแดงมันก็หยุดให้เราห้าไฟแดง แต่อันนี้เราต้องมาดึงห้าห้าครั้งห้าไฟแดง อ่า แบบพูดแบบนี้น่าจะเห็นภาพเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้นะครับ ผมพร้อมตอบนะ <coughs> อ่า มาจุดต่อไปจุดต่อไปก็คือ อ่า โหมด โหมด อ่า โหมด โหมดขับขี่ก่อนแล้วกันนะ โหมดขับขี่เนี่ย ถ้าเราเลื่อน เลื่อนได้สามครั้ง เลื่อน เลื่อนได้สามครั้งหมายถึงว่ามีสามโหมด ถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆมันก็หมุนไปเรื่อยๆ ที่ดูที่หน้าปัดของคนขับนะครับ มีความสำคัญยังไงทำไมผมต้องมาอธิบาย Eco ก็คือขับแบบประหยัดนะ Normal ก็คือแบบปกติ เร่งบ้างช้าบ้างอะไรก็ปกติขับแบบคนปกติ สปอร์ตก็คือขับแบบรวดเร็วกำลังมาเต็ม ทีนี้ทำไมเราต้องมารู้ว่าทำไมต้องใช้ปุ่มนี้ในวันที่เราใช้รถกันแบบปกติ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเราเราขับขับไปแล้วเราขึ้นสะพาน สะพานที่มีความชัน เราอยู่ในโหมด ตอนแรกเราขับมาอยู่ในโหมดประหยัดเลย คุณจะขึ้นได้ความเร็วอยู่ประมาณสัก <coughs> ประมาณสักเจ็ดสักแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันบางทีมันอาจจะไม่ไหวนะครับกำลังมันไม่พอ คุณต้องเอานิ้วไปเขี่ยปุ่มตัวนี้นะครับ ให้เขาไปเข้าที่ให้เขาไปเข้าที่โหมดสปอร์ตนะ คุณจะได้ขึ้นสะพานสูงสะพานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ให้เขามีกำลังนะ <coughs> โอเค อันนี้จบไปเรื่องการขับโหมดการขับขี่ ถ้าแรงไม่พอไปเพิ่มกำลัง โอเคไหม เราต้องมานั่ง select เอาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขับ Eco ก็ขับยาวขึ้นสะพานก็ มันจะกินกำลังไม่พอนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเรา อีกโหมดหนึ่งก็คือ ตัวนี้ <coughs> โหมด เอ่อ โหมด regenerative นะครับ ก็คือมี standard นะครับ มี standard กับ high ก็เลือกเอานะครับ ขับรถติดๆก็ใช้ high นะครับ ขับรถไหลๆใช้ผมใช้ standard ให้มันไหลนะครับ มันจะได้ไม่ต้องกินพลังงานรถเยอะนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้คือปุ่มฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้สัญญาณ เอ่อ ถอยถอยจอดนะครับ ใช้ก็ใช้ก็ใช้ใช้เปิดใช้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เอ่อพวกอะไรจะเตือนเตือนเตือนการชนด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ นะไอ้พวกนี้ใช้เปิด เปิดเปิดไปเถอะครับ ไม่มีผล อ่า มาดูปุ่มนี้นะครับ อ่า อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะ อันนี้ปรับขึ้นลงเสียง เสียงวิทยุนะครับ อ่า กดครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการปิดตัวหน้าจอหลักเรา ปิดตัวหน้าจอ ใหญ่เรานะครับ อันนี้เป็น Air Auto นะครับ มาเข้ามารถร้อนๆกด Auto เลยนะครับ นะ อ่าเดี๋ยวกดให้ดูอันนี้ปิดแล้วเป็นไง อ่ามันปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะ นี่ แบบนี้นะครับ ต่อมาเป็น เปิดปิดพัดลมนะครับ อันนี้ปิดอันนี้ก็คือปิดพัดลมละ อันนี้เปิดพัดลม อันนี้ไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ ไล่ฝ้าหน้าหน้ากระจกเรานะ โอเค อ่า ปุ่มนี้ก็คือปิดเปิด รถยนต์เรานะครับ นะ ทั่วไป โอเค <coughs> อ่า เดี๋ยวแถมให้ ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรนะครับ เนี่ย เนี่ย สัญลักษณ์เนี้ยอะไร สัญลักษณ์เนี้ยคือสัญลักษณ์ ไฟ ตัดหมอกด้านหลังนะครับ ถ้าเราหมุน อ่า ใช้ยังไง อย่างนี้นะครับ หมุน หมุนคือเปิดนะครับ หมุนหนึ่งครั้งเปิด หมุนอีกหนึ่งครั้งปิด อย่างนี้นะ หมุนหนึ่งครั้ง อ่า ข้างหลังไฟตัดหมอกด้านหลังก็อยู่ใต้ท้อง เป็นไฟสีแดงนะครับ ก็ <coughs> จะติดขึ้นมาแบบนี้นะ เป็นไฟสีแดงไฟตัดหมอกนะ อ่า ถ้าเราจะปิด เราจะปิดก็อย่างนี้ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ ส่วน อะไรอ่ะ ไฟเลี้ยวก็ทั่วไปนะ อ่า แล้วมาดูไฟอีกหน่อยนึงก็ได้ ไฟมีอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้ารถเรา ไฟหน้ารถเรามี ไฟอัตโนมัตินะครับ Daylight เนี่ยติดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นก็คือไม่เปิดไฟอะไรเลย ไม่เปิดระบบอะไรเลยเนี่ย ศูนย์ ก็คือไม่เปิดไม่เปิดไฟด้านหน้า แต่ไฟ Daylight เปิดอยู่ อันนี้ เปิดปิดไฟหน้ารถอัตโนมัตินะครับ ถ้าแสงไม่พอหรือว่าถ้ามืดแล้วก็จะติดขึ้นมา อันนี้เปิดไฟหน้ารถเอง นะไออันนี้เปิดไฟ อันนี้เปิดไฟ Daylight นะครับโทษทีนี่ไฟ Daylight นะครับ ปิดครับปิดก็ปิดเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่า เปิดไฟ Daylight อย่างเดียว อันนี้ อันนี้เปิดไฟหน้ารถ นะครับ เปิดไฟ เปิดไฟหน้ารถเลย ด้วยด้วยด้วยเราเองนะครับ ไม่ต้องรอออโต้หรืออะไรนะ โอเค เสร็จแล้วก็มีอะไรอีก <coughs> ไฟสูง ดันไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวนะ เราต้องกดเปิดไฟก่อนนะอ่าเปิดไฟแล้ว ดันไปข้างหน้าคือเปิดไฟสูง นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะโฟกัสก่อนนะ ดันไปข้างหน้าเปิดไฟสูงดันอีกทีนึงปิดไฟ ถ้าเปิดไฟสูงแบบเตาะไฟคันหน้าตึ๊กเตือนคันหน้าตึ๊กอย่างนี้นะโอเค แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไอไอไฟเนี้ยไม่ต้องใช้หรอกครับเนี่ย เนี่ย มันมันอันตรายนะเปิดไปเลย อยากเปิดก็เปิดเดี๋ยวพอเราเลี้ยวเสร็จกลับมามันก็ปิดให้เองนะโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณครับ